ค่ะวันนี้พี่ปุณเป็นไงบ้าง
ค่ะวันนี้อะคะดีดีค่ะรู้สึกดีมากเป็น
จาก
ผ่านมากี่วันแล้วนะ15วันใช่ไหมคะ
นับตั้งแต่ฝังเข็มวันแรกนะคะ
ค่ะค่ะ
ครั้งนี้ก็คือเป็นครั้งที่สี่
ครั้งที่สี่แล้วค่ะ
เท่ากับว่าเป็นผลของที่พี่ปุณทำไป3ครั้งแล้วนะคะอาการเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ รู้สึก รู้สึกดีมากเลยค่ะรู้สึกว่าเหมือนมีพลังเยอะขึ้นนะคะแล้วก็รู้สึกระบบหายใจ ก็ดีขึ้นนะคะเหมือนหายใจเต็มปอดแล้วเหมือนทำอะไรเราก็ปกติเราก็จะเหนื่อยกว่านี้นี่เราก็ไม่เหนื่อย
อืม ปกติพี่ปุณหายใจได้ประมาณไหนลองอธิบายนิดนึง
คือมันอาจจะหายใจไม่ได้ลึกมากหรือเปล่าไม่รู้หายใจ
เข้าไปประมาณไหนอะพี่เวลาที่เราหายใจเข้าไป มันสูดเข้าไปแบบเต็มเลยไหมปกติ
ปกติมันจะไม่ค่อยอ่ะมันเหมือนครึ่งๆกลางๆอ่ะโอ้มัน
เหมือนเข้าไปใน อ๋อ
เหมือนหายใจ ไม่ค่อยดีแต่เหมือนกับระบบหายใจรู้สึกดีขึ้นถ้าระบบหายใจดีขึ้นก็คิดว่า น่าจะระบบต่างๆมันก็อาจจะดีขึ้นนะคะ
จ้ะ
อืม
ตอนนี้เราไม่ได้แบบครึ่งครึ่งกลางๆอย่างนั้นแล้ว
ใช่ค่ะ
หายใจได้ฟืด
เต็มที่เต็มปอด
อืม ค่ะ
ค่ะ
พลังเป็นยังไงบ้าง
พลังแห่งรัก <laughs> พลังอ่ะ
ตอนนี้กำลังมีความรักด้วยใช่ไหม
เออพลังดีอ่ะมันเหมือนแบบว่ามีกำลังใจ มีพลังมากขึ้นเหมือนมีความเป็นคนที่มีความสุขมากขึ้นปกติก็เป็นคนที่มีความสุขอยู่แล้วนะคะแต่อาจจะไม่เท่านี้อันนี้รู้สึกถึงว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆนะคะหลังจากที่มา3ครั้งผ่านไปอ่ะก็รู้สึก เหมือนตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆทั้งสุขภาพ ร่างกายและจิตใจอะค่ะ
อืมมันเป็นขั้นบันไดไหมที่พี่ปุณรู้สึก
อืม
ตั้งแต่ครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่สามจนถึงครั้งเนี้ย
อืม
มันค่อยๆสัมผัสได้
เหมือนพี่ สัมผัสได้จริงๆอ่ะเหมือนแบบมันบอกไม่ได้ค่ะต้องเหมือนคนที่มาทำเองถึงจะรู้คือมันบอกไม่ได้เลยนะ
ต้องลองนะต้องลอง
ต้องลองอ่ะ <laughs> โอ้แบบว่ามันจะให้มาพูดยังไงอ่ะมันไม่ได้เหมือนเป็นการโฆษณาชวนเชื่อหรืออะไรเรารู้สึกเลยอ่ะว่ามันดีกับตัวเองค่ะถ้ายังไงก็ต้องมาลองอะค่ะถึงจะรู้
<laughs> มีคนทักไหมพี่ปุณเกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงของเรา
มีคนทัก มีคนทักแล้วก็จะมีคนตามมาด้วยเนี่ย
ใครคะเดี๋ยวบอกนิดนึง
คือเพื่อนที่ตีแบดด้วยกันนะคะเขาก็ถามว่าทำอะไรมาทำอะไรกันไปทำอะไรเขาก็แบบคุยกันเราก็คุยเรื่องฝังเข็มแล้วมีพี่คนหนึ่งเขาก็ดูคลิปบ่อยๆเขาก็ดูคลิป
จ้ะแล้วดูคลิปพี่ปุณปะ
เขาไม่ได้ดู
เขาดูคลิปคนอื่น
เขาดูคลิปคนอื่นแล้วเขาก็บอกว่า
<laughs> ตายแล้ว
<laughs> แล้วเขาก็บอกว่าเออเห็นเขาว่ากันว่าดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็ยังไม่รู้รายละเอียดแล้วเราก็ไปช่วยเสริมได้คุยเพราะเราเคยสัมผัสประสบการณ์ตรงนะคะ
อืม
เราก็เลยแบบคุยเขาฟังแล้วก็บอกว่าเออ
จากประสบการณ์ของเราโดยตรง
ใช่บอกว่าถ้าสนใจแบบว่าเราก็อยากจะให้มาคุยกับคุณหมอดูอยากให้เขาแบบลองมาคุยเขาบอกเออดีดีดีเดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วยเนี่ยเดี๋ยวพี่ว่าจะนัดเขามาครั้งหน้า
มันดีขนาดไหนพี่ปุณถึงรู้สึกว่าอยากจะบอกต่อ
มาพร้อม คือพี่เป็นคนที่เหมือนกับเหมือนพี่เวลาพี่ไปดูหนังแล้วหนังดีพี่ก็จะบอกคนรอบข้างพี่ว่าเฮ้ยหนุกนะอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้มันก็เหมือนเรามีอะไรดีเราก็บอกต่อไปอ่ะมันเป็นวิทยาทานด้วยเราก็ไม่ได้มาปิดบัง ว่าเหมือนมีของดีแล้วไม่บอกต่ออะค่ะพี่ก็จะเป็นคนที่แบบเปิดเผยตรงไปตรงมาอย่างนี้อยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
พี่ก็ อยากจะบอกคนให้เขาสุขภาพดีเพราะพี่ก็เห็นคนสุขภาพดีใช่ไหมเราก็เนาะเราก็มีความสุขนะทำให้คนเขาดีขึ้นถึงแม้เราจะไม่ได้เป็นคนทำโดยตรงแต่
แต่เราเป็นคนบอกเขาเป็นคนแนะนำเขา
เราเป็นบอกเขารู้แหล่งที่มาเขาแล้วเราก็รู้จักที่นี่ที่นี่เขาก็ ดีดีมากๆทุกอย่างแบบดี perfect พร้อมสำหรับการที่จะบูรณาการร่างกาย
ร่างกาย
คนหนึ่งคนเลยค่ะเพราะแต่ละคนต้องเจออะไรมาหนักๆนั้นสาหัสสากรรจ์กันทุกคน ใช่ไหมคะทุกคนต้องมีประวัติทุกคนต้องมีโรคประจำตัวทุกคนเชื่อเลยว่าไม่มีใครไม่มีโรคค่ะยิ่งอายุ40อัพแล้วอ่ะมันไม่ได้เหมือนเด็ก ยังไม่โตเต็มที่หรืออะไรมันก็ต้องมีนู่นนี่
คือทุกคนมีความเสื่อมแต่จะเกิดอาการมากน้อยต่างกัน
ใช่ค่ะ แล้วจะบอกเลยว่าการที่เราอยู่กรุงเทพ มันมีแต่มลพิษทั้งนั้นมันเป็นอะไรที่ไม่มีความสะอาดเลยมันเป็นอะไรที่เราต้องเจอกับ
ค่ะ
สิ่งที่เหมือนกับทำร้ายเราอยู่ตลอดเวลาทุกวินาทีเลยก็ว่าได้แต่ถ้าเราแบบว่าไม่รู้จักดูแลตัวเองไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้เราเสื่อมวัยก่อนวัยอันสมควร
ค่ะ
แล้วเราก็การดำเนินชีวิตของเราก็จะไม่มีความสุข ค่ะก็อยากให้ตรงนี้ ใครที่ดูคลิปนี้นะคะก็อยากให้เหมือนกับว่ามาลองเถอะค่ะอย่าไปเสียดายอะไรเลยเวลามันไม่ย้อนกลับคืนมาอยู่แล้ว
อืม
นะคะถ้าคุณแบบว่าอยากจะสุขภาพดีอยากจะดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขอยู่กับลูกหลานอยู่กับครอบครัวที่มีความสุข ค่ะก็ต้องมา
ความหวัง ของพี่ปุณตอนครั้งแรกเลยที่มาที่พี่ปุณบอกว่าอยากอยู่ดูแลลูก
ใช่ค่ะ
อยู่กับเขาคือไม่ได้ดูแลเฉยๆ
เพราะเป็นคนที่รักลูกมาก <laughs> เป็นคนแบบติดลูก
ไม่ได้ดูแลเฉยๆแต่ว่าต้องเดินไปด้วยกันด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะตอนนี้ความหวังเป็นยังไงบ้างความหวังตรงนั้น
ตอนนี้ความหวังเต็มเปี่ยมที่จะแบบว่าอยู่กับลูกแบบว่าแล้วก็ได้ดูแลเขาแล้วก็ไม่คิดว่าเขา คือเหมือนเดินไปเท่ากันเลยอ่ะไม่คิดเลยนะว่าลูกอาจจะ แข็งแรงกว่าเราอะไรเงี้ยเราไม่คิดเลยนะเราคือมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นในเรื่องสุขภาพอ่ะมีความมั่นใจมาก
ค่ะ แล้วเห็นพี่ปุณว่า
อืม
พบแล้ว พบยังไงเอ่ย
ก็เหมือน เปรียบก็เหมือนเอ้ยเจอแล้วเหมือนแบบเป็นความรัก ที่ยิ่งใหญ่ก็คือที่นี่ก็คือให้เราด้านสุขภาพเต็มที่เลยเหมือนกับ
อืม
เหมือนคนมีความรักอะที่แบบเหมือนเจอรักแท้อันนี้ก็ ก็เปรียบได้เลยอะค่ะ
อืม
จริงๆเลยจากใจเลยนะเนี่ย
<laughs> โอเค
ค่ะปกติเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะชอบตีแบดว่ายน้ำเล่นโยคะแต่ปกติตีแบดเนี่ยพอตีกลับมาเนี่ยบางทีมันจะเมื่อยมั่งตีแล้วมันก็อดนอนมามันก็จะไม่มีแรงตีแต่ช่วงหลังที่ไปตีเนี่ยค่ะมันจะแบบเหมือนกับเฮ้ยพลังมาจากไหนมาตีชนะหมดเลยผู้ชายก็ตบแบบโอ้โหตีแบบ เมามันมากแล้วพอหลังจากตีเนี่ยก็จะไม่มีอาการปวดเมื่อยอะไร มันรู้สึกแข็งแรง
คือมีแรงแข็งแรงมากกว่าเดิมแล้วก็ไม่เหนื่อยด้วย
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
ตรงนี้ที่ได้ที่พี่ปุ้นสังเกตได้อันนี้มีคนทักไหมเพื่อนที่เขาไป
ถูกต้องแล้วครับ เขาไม่รู้เราไง <laughs> ว่าเราแข็งแรงยังไงเขาก็คิดว่าอ๋อมันก็ คือคนไม่รู้นะ
ค่ะ
ว่าคุณแข็งแรงขึ้นอะไรเงี้ยจะไปบอกเขาเขาก็ไม่เชื่อหรอกเขาก็เหมือนกับ
อืม
คือเขาไม่ได้เป็นตัวเราเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยเราแข็งแรงขึ้นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนชีวิตมันเติมเต็มมันจอยฟูมันมีมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันบอกไม่ได้
จ้ะ ขนาดนั้นเลยใช่ไหมพี่
ยิ่งตอนนี้ยิ่งขนาดนั้นเลยแหละเหรอก็ไม่ค่อยมันนะทาแป้งฝุ่นอย่างเดียวเองก็เนี่ยไม่ได้แต่งหน้าเลยค่ะรีบมาวันนี้ค่ะ
แหละ อันนี้หน้าสด
ทาแป้งฝุ่นมานิดนึงแป้งฝุ่นศรีจันทร์อะไรนิดนึง <laughs> โฆษณาเขาอีกคือทาแป้งฝุ่นมาก็ มันเหมือนก็ไปไหนมาไหนได้ปกติมันต้องเมคอัพเยอะอะคือผู้หญิงอายุ40อัพเนี่ยมันเหมือน
อืม
โรยลาแล้วไงมันไม่มี
40เท่าไหร่พี่ปุณปีนี้
45ค่ะ
45แล้วความแข็งแรงหรือความสดใส ความรู้สึกของเราตอนนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เอาจริงๆ
30 ค่ะ เอางั้นเลย
30 ใช่ไหม30ยังแจ๋วเลยเหรอพี่
30ยังแจ๋วเราก็ต้อง
อันนี้พี่ปุณรู้สึกจริงๆนะ
โอ้รู้สึกจริงๆสิจะไปโก
ความรู้สึกที่สัมผัสได้จากสุขภาพเรา จากความสดใสจากอารมณ์ของเราแล้วอารมณ์ที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยมันช่วยอะไรเราได้บ้างพี่ปุณมอง
เปลี่ยนอ่ะ คืออารมณ์ที่เปลี่ยนเนี่ยมันก็จะเหมือนจะทำให้การดำเนินชีวิตของเราเหมือนมีความ รอบคอบมีความสุขุมมีการเหมือนกับว่าทำอะไรมันเหมือนก็มีสติ ทุกอย่างมันก็เหมือนกับ ร่างกายเราก็ คือมันพร้อมไงคะ
อืม
ร่างกายเหมือนจิตใจเรามันนิ่งขึ้นมันเหมือนแบบ บอกไม่ถูกมันมีความแบบ มีสมาธิอะ
อืม
ซึ่งไม่ได้ฝึกสมาธิเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้อะไรเหมือนกับว่าเรารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจว่าจิตใจเราสงบเนอะจิตใจเราเหมือนกับว่าทำอะไรก็ไม่โกรธใครเลยนะ
ค่ะ
ไม่ว่าใคร
อืมขนาดนั้นเลยเหรอพี่ปุณ
เราจะเวอร์ไหมเนี่ยเราไม่เวอร์นะ
เมื่อก่อนมีไหมเมื่อก่อนมีไหม
เมื่อก่อนนะเราเหมือนจะแบบมองอะไรก็ มันก็ เป็นมองโลกค่อนข้างลบอะมองโลกในแง่ร้ายไม่ค่อย
อืม
จะอะไรกับใครไม่อยากจะคุยกับใคร <laughs> ไม่อยากจะสุงสิงกับใครอยากอยู่ในโลกแคบแบบ
อืม อืม
บางทีมันหงุดหงิดนะไม่รู้ตัวผู้หญิงวัยเนี้ย
ค่ะ
เลือดจะไปลมจะมามันก็จะเหมือนกับ ฉันไม่ค่อยอยากพูดกับใครหรอกวันนี้ฉันเหนื่อยหน่ายชีวิตอะไรอย่างเงี้ยคือเดี๋ยวนี้มันก็จะเหมือนกับ เจอใครแล้วก็จะแบบยิ้มแย้มแจ่มใสเดินไปทำงานเจอรปภยาม <laughs> เราก็เรียกเขา
แล้วหัวเราะได้มากขึ้นนะที่สังเกตได้คือพี่ปุณหัวเราะมาก
เราก็ ตีนกาพี่จะขึ้นไหมเนี่ยพี่ก็ขำตลอดเวลาเนี่ยพี่ป้า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆจริง
แล้วพี่ปุณคิดไหมว่าการฝังเข็มมันจะช่วยเราได้ขนาดนี้
ๆตลกไหม พี่ก็ไม่ได้คิดมาเลยว่ามันจะผลมันจะมหาศาลขนาดนี้เนาะยังกับอานุภาพอิเล็กตรอน
ค่ะ ตอนแรกหวังไว้ประมาณไหน
<laughs> พลังนิวเคลียร์
หวังไว้ประมาณไหนตอนแรก
โอ้ก็หวังว่าก็เหมือนฟื้นฟูร่างกายเหรอก็ดีจะได้แบบเหมือนกับไม่เป็นอะไรได้แป๊บหนึ่งหรือเปล่าหรือว่ามัน จะดีจริงๆอย่างที่เขาพูดอะไรเปล่าคือเหมือนได้มาลองแล้วก็ ดีจริงๆเนาะมันดีจริงๆอ่ะมันเหมือนมีพลังอะไรซ่อนอยู่อ่ะ
อืม มีพลังกายพลังกายพลังใจด้วย
ก็ต้องมาก็ต้องมาเองอ่ะ ก็ต้องมาเองอ่ะอย่าให้พี่พูดมากเลยมาเองเหอะ
<laughs> อันนี้พี่ปุณ confirm
พี่เป็น confirm หมอลักษณ์
ถ้านึกถึงคลินิกนายแพทย์พงศธรนะคะเราให้พี่ปุณพูดคำอะไรก็ได้หนึ่งคำสั้นๆจะพูดว่าอะไรคะ
มันสุดยอดมาก <laughs> มันมหัศจรรย์มากอ่ะมันมีจริงอ่ะ มันมีเกิดขึ้นแล้วในประเทศไทยเราอะไรเงี้ย สุดยอดอ่ะ
ค่ะ
ดีใจค่ะที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย <laughs> เราก็ได้เจอคุณหมอพงศธร
เราได้มานี่นะ
<laughs> โอเค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะก็เหมือนแต่ก่อนปวดหัว บ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ตอนเช้าเหมือนปวดหัวเหมือนตาลายอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ปวดแล้วค่ะแบบไม่ปวดหัว
ตรงนี้ที่มันเปลี่ยนไปนะพี่ปุณ
หายไปเลยอ่ะเหมือนอาการปวดหัวหายไปเลย
ค่ะหายไปเลยเหรอพี่
ก็เลยว่า ก็เลยว่าดีเนาะมัน อาจจะเป็นเพราะเรามาฝังเข็มด้วยแหละมันเลยหายไปนะเราคิดนะ
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่มีเหตุผลเลยที่อยู่ดีปวดหัวมันจะหายปกติเป็นคน ตอนเช้ามันมาทำงานแล้วมันจะปวดหัวไง มันไม่รู้สาเหตุมันชอบปวดหัว
อืม จ้ะแล้วพี่ปุณบอกว่าก่อนมีประจำเดือน
แต่ก่อนมีประจำเดือนมันจะเหมือนกับมีอาการนู่นนี่อยู่อะค่ะแบบ รู้สึก ล้าๆรู้สึก อาการไม่ดีปวดหัวรู้สึกเหมือนจะเป็นไข้อะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้มันก็ไม่เป็น
อืมอันนี้ก็ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ดีขึ้นค่ะคืออาการก่อนมีเมน
รู้สึกดีไหมพี่ที่ร่างกายเราเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะรู้สึกดีมากค่ะ
<laughs>
รู้สึกอยากจะมาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ